ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ตี๋ธนพลหยอดส่งการบ้านหลังแอฟทักษอรออกมาอัปเดตคนคุยเบอร์หนึ่งเรียกว่าตอนนี้นะคะฮอตยืนหนึ่งสำหรับคุณแม่คนสวยแอฟทักษอรภักดิ์สุขเจริญ นับวันนะคะออร่าความสวยเนี่ยยิ่งเพิ่มทวีคูณ แล้วก็มักจะมีภาพสวยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุคสวยหวานหน้าเด็ก หรือว่าลุคแซ่บสุดเซ็กซี่นะคะ ออกมาให้เห็นผ่าน ไอ จี อยู่บ่อยๆ จนถูกคนใกล้ชิดหรือว่าเพื่อนร่วมรายการอย่างแม่ชมพู่นะคะแซวเป็นประจำว่าความรักเนี่ยมักจะทำให้คนเด็กลงหลังจากที่โสดมานานหลายปีนะคะ แฟนๆ เนี่ยต่างก็ลุ้นอยากให้คุณแม่คนสวยนะคะ มีรักครั้งใหม่ ล่าสุดนะคะ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา เจ้าตัวนะคะก็ได้มางาน Beauty Games นะคะ The Missing Piece ณ The Event Hall นะคะ ชั้น สาม ห้างสรรพสินค้า Central ชิดลมนะคะ งานนี้เนี่ยก็ไม่พลาดที่จะมีนักข่าวนะคะ ถามถึงหนุ่มคนคุยว่าตอนนี้มีความคืบหน้าหรือว่าชัดเจนไปถึงขั้นไหนแล้ว โดยเจ้าตัวนะคะบอกว่ายังไม่ได้มีอะไรอัปเดตในสองวีคค่ะ ก็คือชัดเจนในระดับหนึ่งค่ะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรอัปเดต ถ้ามีเนี่ยจะรีบบอกค่ะ กับคนนั้นก็คุยกันปกติอยู่แล้วค่ะ เอาจริงๆก็มีเพื่อนสนิทหลายคน แต่ที่หนึ่งในใจก็คงต้องให้คนเดียว ถามว่าบอกปีใหม่หรือยัง ไม่หรอกค่ะ ปีใหม่เนี่ยเขาก็ตามประสาเด็กละค่ะ ถ้าเรื่องสถานะค่อยว่ากัน แอปเนี่ยเป็นคนเลี้ยงลูกไม่ได้มีอะไรปิดบังลูก เปิดเผยทุกอย่าง แต่บางเรื่องเราเนี่ยก็จัดสรรว่าอันไหนเรื่องของเด็ก อันไหนเรื่องของผู้ใหญ่เท่านั้นเอง ก็ยังไม่เคยคุยอะไรขนาดนั้น ทุกคนที่เป็นเพื่อนสนิทของแอป ปีใหม่เนี่ยก็ต้องเคยเจอแล้วก็รู้จักอยู่แล้ว หมายถึงว่าทั้งเพื่อนชายและก็เพื่อนหญิง ถ้าเป็นเพื่อนเราเนี่ยก็ต้องเข้ากับลูกเราได้ค่ะ หมายถึงเพื่อนจริงๆก็ต้องด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนไม่รักลูกเราก็คงจะไม่ได้ค่ะ คนเดียวในใจได้เจอน้องปีใหม่หรือยัง ยังไม่มีอะไรอัปเดตค่ะ บอกแล้วถ้ามีไม่ต้องห่วงค่ะ และเจ้าตัวนะคะบอกต่ออีกว่าถ้าเห็นไปเดินกับใครก็อาจจะเป็นได้ทั้งเพื่อนแล้วก็คนรู้ใจ ถามว่าเปิดมากขึ้นอารมณ์ไม่ค่อยรู้ตัวเหมือนกัน คุยไปคุยมาก็ไม่ได้หลุดหรอกค่ะ พอถึงอายุนึงถ้าแอป happy มีคนถามแอปก็ไม่ได้อยากจะโกหกว่าไม่ใช่ แต่ถ้าเรื่องไปไหนมาไหนแอปบอกไว้ตอนนี้เลย ถ้าเจอแอปกับใครยังไงก็ตาม มันมีทั้งเพื่อนแล้วก็เพื่อนสนิทหรือว่าคนคุย ตอนนี้แอปเนี่ยไปได้หมดค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดเจอแอปกับใครอาจจะใช่คนคุยหรือว่าไม่ใช่คนคุยก็ได้ เพราะว่าพอมาถึงจุดนี้แอปเนี่ยรู้สึกว่ามันหลายๆอย่าง งานแอปก็เยอะ เวลาน้อย ถ้ามีเวลาเมื่อไหร่แอปเนี่ยอยากจะทำอะไรก็ทำ หมายถึงใช้เวลากับเพื่อนค่ะ
ยังไม่มีอะไรอัปเดตค่ะภายในสองวีคค่ะ
เออมันยังไม่ชัดเจนเหรอคะ
ก็ชัดเจนในระดับหนึ่งค่ะเมื่อไหร่จะรีบบอกเลยค่ะ ก็ถ้ามีก็อยากบอกค่ะ
เออกี่คนนะคะพี่แอฟเดิมไหมคะพี่แอฟ
คนเดิมกับตอนไหนคะ
กับ
เดิมแบบเมื่อสองอาทิตย์ละค่ะอ๋ออ๋อค่ะ
ค่ะ ใช่ไหม
เวลาพูดในรายการก็แค่คนเดียว
<laughs> หามอผู้ช่วยเลย
จริงๆก็ ก็ก็คุยเนี่ยจริง ๆ ก็มีเพื่อนสนิทหลายคนตอนนี้ว่าอาถ้าที่หนึ่งในใจก็ต้องมีคนเดียว
อันนี้แหละครับ
มีคนเดียวอ่าแล้วอันนี้คือ
และล่าสุดนะคะ สิบหก สิงหาคม หนุ่มตี๋ธนพลนะคะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวสตอรี่ด้วยการลงคลิปละครแค้น อี พี ยี่สิบเอ็ด แฮชแท็ก อี พี ยี่สิบเอ็ด พร้อมกับส่งการบ้านให้คุณพี่คนสวย แล้วก็แท็กหาแอฟทักษอรนะคะ โดยทางด้านคุณพี่คนสวยนะคะ ก็ไม่รอช้าค่ะ ออกตัวแรงรีบรีโพสต์สตอรี่ของพระเอกหนุ่มทันที พร้อมกับตอบกลับว่านักเรียนส่งการบ้านตั้งแต่ต้นจนจบ พร้อมกับอีโมจิขอบคุณนะคะ แล้วก็อีโมจิหัวใจ แล้วก็แท็กตี๋นะคะแหมแหมแหมเขาก็หยอดกันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม แบบนี้เนี่ยคุณพี่คนสวยคงต้องยกให้เป็นนักเรียนดีเด่นแล้วค่ะ เรียกว่าไม่มีแผ่วเสมอต้นเสมอปลาย คอย support ทุกๆช่องทาง ก็คงต้องยกให้เป็น เอฟ ซี เบอร์หนึ่ง เป็นความสัมพันธ์แล้วก็มิตรภาพที่สวยงาม ทำเอาด้อมตี๋แอฟนะคะ หัวใจฟูตามๆกันค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ